วิธี Osmotic fragility test โดยใช้ KKU-OF test นะคะ ซึ่ง Osmotic fragility screening test for thalassemia trait นะคะ หลักการก็คือเม็ดเลือดแดงของคนปกติจะแตกหมดเมื่ออยู่ในน้ำเกลือความเข้มข้นร้อยละ ศูนย์จุดสามสี่ ถึง ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แต่เม็ดเลือดแดงของผู้ป่วยทาลัสซีเมียจะยังแตกไม่หมด การแตกของเม็ดเลือดแดงขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของพื้นที่ผนังเซลล์ต่อปริมาตรปริมาตรเซลล์หรือว่า surface to volume ratio เม็ดเลือดแดงปกติจะแตกหมด แต่เม็ดเลือดแดงของผู้ป่วยทาลัสซีเมียหรือผู้ที่เป็นพาหะจะแตกไม่หมด จึงได้นำหลักการนี้มาใช้ในการตรวจกรองเพื่อวินิจฉัยทาลัสซีเมีย สารเคมีและน้ำยาก็จะมี KKU-OF Reagent Kit นะคะ ของบริษัท Rubio Thailand เป็นซึ่งน้ำยาจะเป็นน้ำยาใสไม่มีสีนะคะ แต่ละหลอดจะมีน้ำยาอยู่ สองมิลลิลิตร นะคะ ควรเก็บน้ำยาไว้ในตู้เย็น สองถึงหก องศาเซลเซียสตลอดเวลานะคะ ไม่แนะนำให้วางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนใช้นะคะ สิ่งส่งตรวจที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้ Fresh อี ดี ที เอ Blood Sample นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ sample ที่เก็บไว้ที่ สี่ องศาเซลเซียสนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วิธีการนะคะก็คือ mix เลือดแบบกลับหลอดไปมาเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็ pipette เลือด ยี่สิบ ไมโครลิตรใส่ใน KKU-OF Reagent นะคะสำหรับเคสที่มีภาวะโลหิตจางรุนแรง ฮีมาโตคริตน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ใช้เลือด สี่สิบ ไมโครลิตรนะคะต้องเปิดทิวแล้วก็ใส่เลือดนะคะ ดูดขึ้นลงเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็ mix แบบกับน้ำยา มิ mix เลือดกับน้ำยานะคะ โดยการกลับหลอดไปมาเบาๆนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ เราจะมีทำการควบคุมคุณภาพโดย ควรจะทำทั้ง positive control และ negative control พร้อมๆกับทำ sample นะคะ การ โดยเอา quality control material มาจาก sample ที่เหลือจากงาน routine นะคะ negative control sample จะใช้เคสที่มี เอ็ม ซี วี มากกว่า แปดสิบห้า เฟมโตลิตร เอ็ม ซี เอช มากกว่า ยี่สิบแปด พิโกกรัม และฮีโมโกลบินมากกว่า สิบสาม กรัม per เดซิลิตรนะคะ ส่วน positive control sample นะคะ เอ็ม ซี วี จะน้อยกว่า เจ็ดสิบ เฟมโตลิตรนะคะ เอ็ม ซี เอช น้อยกว่า ยี่สิบห้า เฟมพิโกกรัม และฮีโมโกลบินมากกว่า สิบ กรัม per เดซิลิตรนะคะ ในครั้งนี้อาจารย์จะใช้ control positive control เป็น test คือ positive control นะคะ ส่วน negative control เราก็จะใช้ negative control sample อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ อัน อันนี้นะคะ ก็ ทำการ mix เลือด เหมือน test นะคะ ก็คือ mix กลับไปกลับมานะคะ เบาๆ หลังจากนั้นก็ดูด ยี่สิบ ไมโครลิตรนะคะ ใส่ในน้ำยา โอ เอฟ เหมือนเดิมนะคะ ดูดขึ้นลงเบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็ mix แบบกลับหัวกลับไปกลับมานะคะ mix เบาๆนะคะ กลับไปกลับมา ค่ะ วางทิ้งไว้ สิบห้า นาทีที่ room temp เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เรา incubate ไว้ที่อุณหภูมิห้องนาน สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็มาอ่านผลด้วยตาเปล่าและรายงานผลดังนี้นะคะ Negative สารละลายใสสีแดง แสดงว่าเม็ดเลือดแดงแตกหมด จะพบในคนปกตินะคะ เมื่อเราถ้าเรามองไม่ชัดนะคะ เราก็ใช้กระดาษที่ พิมพ์ตัวหนังสือไว้นะคะ แล้วก็เทียบส่องตัวหนังสือด้านหลังอะค่ะ ถ้าเราเห็นตัวหนังสือด้านหลังชัด แสดงว่า negative นะคะ แสดงว่าเม็ดเลือดแดงแตกหมด อันนี้คือ negative นะคะ ส่วน tube positive นะคะ สารละลายจะขุ่น ซึ่งแสดงว่าส่วนใหญ่ของเม็ดเลือดแดงไม่แตกนะคะ พบในผู้ป่วยทาลัสซีเมียหรือผู้ที่เป็นพาหะนะคะ เมื่อเราส่องด้วยกระดาษที่มีตัวหนังสือพิมพ์ตัวหนังสือไว้นะคะ จะเห็นว่า เราจะมองตัวหนังสือไม่ชัดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็แสดงว่าผล positive นะคะ อาจารย์จะเอา tube positive กับ negative มาเทียบให้ดูนะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ tube positive เราจะเห็นว่า เมื่อเราส่องตัวหนังสือนะคะ เราจะเห็นตัวหนังสือไม่ชัดนะคะ ส่วน tube negative เมื่อเราส่องตัวหนังสือเราจะเห็นตัวหนังสือชัดนะคะ ค่ะ